เอ็นดูนุ๊กธนดลไปถ่ายงาน อยู่ทางนี้มีหนุ่มมาขอถ่ายรูปกับเพื่อนซะแล้ว ถึงขั้นวีดีโอคอลตัดพี่ตัดน้องกันเลยจ้าสำหรับนุ๊กธนดลกับมอสคำหมากบิน โทษฐานถ่ายรูปกับเพื่อนเขาโดยไม่ขออนุญาต เจ้าที่เขาแรงจริงๆจ้า โดยก่อนหน้านี้มอสคำหมากบินได้โพสต์รูปคู่กับปลายฟ้าของเรา พร้อมแคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า ได้แค่มอง แฟนคลับต่างมาคอมเมนต์ว่านั่นๆ แต่อย่างที่รู้ว่าเจ้าที่เขาแรง หวงหึงแรง จนต้องวิดีโอคุยกับนุ๊กธนดล เคลียร์กันเลยจ้า นุกบอกว่าถ่ายรูปทำไมไม่ขอกันก่อน แบบนี้ตัดขาดความเป็นพี่น้องกันเลย มอสขำตลอดคลิปเลย ทางด้านบอสสิงห์เองก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทางเฟซบุ๊กว่า เอาละฟาวโทรเคลียร์ทันที <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อายเฝ้าให้อยู่ เขาขอถ่ายภาพซื่อๆดอกบอมีหยัง ทางด้านนุกเองก็ได้โพสต์รูปที่วิดีโอคอลหา พร้อมแคปชั่น อายมันคนชั่ว พร้อมแท็กมอสคำหมากบินด้วย มอสถึงกับคอมเมนต์ว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าที่คือแหงแท้นอ แหม ก็เขาหวงของเขานี่นะ หวงหนักมากด้วยจ้า